สวัสดีครับพี่น้องทุกท่าน เอฟ ซี ทุกท่าน ลูกค้าสั่งหมูมาเตรียมตักหมู ส่งให้ลูกค้าครับ สวัสดียามเย็นด้วยนะครับทุกท่าน ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับกดติดตามให้ด้วย นะครับ นี่ครับ หมูครับ ลูกค้าสั่งแล้วครับ ตักเตรียมส่งให้ลูกค้าเลยครับ นี่ครับน้ำจิ้มรสเด็ดครับ นี่นะ ชุดยังมีหมูสองถุงแบบนี้ครับชุดละสามร้อยบาท มีผัก มีถ่านมีเตามีกระทะให้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับชุดละสามร้อยบาท ใครผ่านไปผ่านมาเชิญเลยนะครับอุดหนุนร้านพรชัยหมูกระทะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ พี่น้องทุกท่าน นะชุดหนึ่ง แล้วก็มีน้ำจิ้มหนึ่งถุงครับ เดี๋ยวเอาผักก่อนครับ นี่ฮะมี มีผักอีกถุงครับ มีตะเกียบสี่อันครับ แล้วก็ใส่ จัดครบชุดครับ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับหนึ่งชุด สามร้อยบาทเท่านั้นเองครับ อร่อยถูกใจ กินแล้วไม่อ้วน กินแล้วสวยกินแล้วหล่อหมูร้านผมครับ นะช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้นะครับสั้นๆสวัสดีครับบ๊ายบาย